ทางหน้าเนี่ยแก้มก็จะใช้แป้งของ Quinnskin ตัวนี้นะคะ เป็นแป้งพับผสมรองพื้นอัดแข็งนะคะ ซึ่งแป้งตัวนี้เนี่ยมีความดีตรงที่ว่าเนื้อนะคะของเขาเนี่ยเป็นเนื้อที่บางเบานะคะ แต่สามารถปกปิดรอยต่างๆ แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยดูเรียบเนียนได้แบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ ต่างจากที่ฝ่ามือของแก้มนะคะ แล้วเจ้าแป้งตัวนี้นะคะ มีความพิเศษตรงที่ว่านางนะคะ มีผสมแบบผงโกโก้อยู่ในแป้งด้วยนะคะ มันจะทำให้เนื้อแป้งเนี่ยนะแบบเนื้อนิ่มแล้วก็ติดหน้าง่ายมากๆนะคะ ตอนที่แก้มแบบหยิบหน้าเอ๊ะหยิบทาเนี่ย จะบอกว่าทาแล้วแบบติดหน้าแล้วเกาะหน้าได้ดีมากๆเลยนะ อีกอย่างคือหอมมาก แล้วก็เนื้อแป้งของเขานะ สามารถที่จะแบบปกปิดรอยแดงจากสิวรอยดำต่างๆบนใบหน้าได้สนิทมากๆนะคะ ก็ดู before after เห็นได้ชัดเลยเนาะว่ามันต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยนะคะ ที่สำคัญแล้วก็นางเนี่ยยังกันน้ำกันเหงื่อกันแดดได้ ห้าสิบ เท่า ติดทนระหว่างวันด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบ ตัวนี้นะแก้มแนะนำเลยนะ ช่องทางการซื้อนะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่ Facebook ของเขาเลยนะคะ แก้มขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านใต้ในลิงก์ YouTube แล้วเนาะ